เคยรู้ไหมครับว่ากลุ่ม Pride หรือกลุ่มเพศสภาพทั้งหมดในโลกเนี่ย เขาสามารถผลักดันเศรษฐกิจเนี่ยได้ปีปีหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ มหาศาลครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยเป็นอีกเดือนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเดือน Pride นะครับภาษาอังกฤษคือ PRIDE นะครับหรือเป็นเดือนแห่งกลุ่มคนที่เรียกกันว่าเพศสภาพนะครับ แล้วก็มีการพูดกันอยู่ตลอดเวลานะครับมีการเปลี่ยนสัญลักษณ์นะฮะในตลอดเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นสากลด้วยนะครับเป็นเดือนที่ว่าเดือน Pride สำหรับกลุ่มเพศสภาพเนี่ยนะฮะทำให้เราได้รู้จักและได้รับการยอมรับมาอยู่ตลอดเวลาจนขึ้นในปัจจุบันกลายเป็นกลุ่มก้อนใหม่ในวงสังคมในวงประเทศและของโลกซึ่งมีพลังขับเคลื่อนหลากหลายมิติมาก เคยรู้ไหมครับว่ากลุ่ม Pride หรือกลุ่มเพศสภาพทั้งหมดในโลกเนี่ย เขาสามารถผลักดันเศรษฐกิจเนี่ยได้ปีปีหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่มหาศาลครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ต่างๆที่เป็นสีรุ้งนะครับอย่างเช่นในโซเชียลมีเดียก็จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับเป็นรูปสีรุ้งนะฮะแล้วก็บนแบรนด์ของแต่ละยี่ห้อของสื่อของอะไรก็ว่ากันไปให้ความสำคัญ คนทำธุรกิจในยุคที่ขณะนี้แบรนด์ติดตลาดระดับประเทศก็จะหันให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องกลุ่ม Pride หรือว่ากลุ่มที่เป็นเพศสภาพมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเสนอนะฮะโปรโมชั่นนะครับให้กับกลุ่มเพศสภาพอย่างชนิดที่เดือนนี้เนี่ยหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วรวมไปถึงการจ้างงานในบริษัทชั้นนำขนาดใหญ่ก็มีความสำคัญ และให้ความสำคัญนั้นกับกลุ่มที่เป็นเพศสภาพที่อยู่ภายในองค์กรของตัวเองไม่ว่าจะเป็นสิทธิพิเศษต่างๆในเรื่องของการลาหยุดลาป่วยอะไรก็แล้วแต่ให้ได้มากยิ่งขึ้นทีนี้แน่นอนครับว่าทำไมกลุ่มเพศสภาพจึงมีความสำคัญมากขึ้นทั้งในมิติสังคมความเป็นอยู่หรือแม้แต่ด้านธุรกิจการตลาดจนกระทั่งไปถึงเศรษฐกิจ พลังมหาศาลในการขับเคลื่อนการจับจ่ายใช้เงินหรือการสร้างมูลค่าเศรษฐกิจจากน้ำพักน้ำแรงและฝีมือของกลุ่มเพศสภาพเนี่ยใช่ย่อยนะฮะแต่เพศสภาพถ้าเราจะมาพูดถึงว่ามีอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับปกติแล้วเราจะได้ยินคำว่า LGBT อันนี้ง่ายๆที่สุด ในช่วงที่เริ่มรู้จักคำว่าเพศสภาพและเริ่มมีพัฒนาการของกลุ่มเพศสภาพในต้นๆเนี่ยถอยกลับไปได้ประมาณสัก10กว่าปีเนี่ยเราจะได้ยินเพียงแค่ LGBT แต่วันนี้เนี่ยนะครับมีไปถึง LGBTQIA+ โหเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้แต่ละตัวอักษรเนี่ยมันหมายถึงเพศสภาพแบบไหนยังไงนะครับ L ก็คือ lesbian ก็คือผู้หญิงรักผู้หญิงนะฮะ G ก็คือ gay ก็เป็นกลุ่มชายรักชายนะฮะ B คือ bisexual รักได้ทั้งหญิงรักได้ทั้งผู้ชายนะ T ก็คือ transgender คนข้ามเพศนะครับก็คือมีการข้ามทั้งเพศชายเป็นผู้ชายแล้วก็ผู้ชายข้ามเพศเป็นผู้หญิงนะต่อมา Q Q เนี่ยย่อมาจาก queer คือคนที่ไม่มีข้อกำหนดเรื่องเพศและความรักเนี่ยอันนี้ขึ้นมาเป็นกลุ่มใหม่นะฮะต่อมาครับ I intersex I นะ intersex คือคนที่มีลักษณะทางกายภาพไม่สามารถระบุเพศได้อย่างชัดเจนเช่นระบบสืบพันธุ์มีสองเพศในร่างกายเดียวนี่ อันนี้คงเป็นความผิดปกติจากทางด้านของ ยีน ทางธรรมชาติแน่นอนจึงกลายเป็นเรียกว่า intersex และสุดท้ายคือ A นะครับย่อมาจาก asexual นะครับหมายถึงคนที่ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้มีความรู้สึกสนใจต่อเพศใดๆเลย ไม่มีความรู้สึกเลยครับต่อเพศใดๆเลยอันนี้ A นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเพศสภาพในปัจจุบันเนี่ยจึงถูกกำหนดขึ้นมาเป็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7 กลุ่มด้วยกันฮะ LGBTQIA+ ทีนี้พอเรารู้จักว่ากลุ่มเพศสภาพทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่ถูกจัดแล้วก็อยู่ในกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือน Pride นะฮะ PRIDE เนี่ยนะครับ กลุ่มคนพวกนี้ ก็มีหลากหลายอายุ นึกออกไหมครับ เพศสภาพตามความหมายที่ผมบอกไปแล้ว มีหลากหลายอายุ เกิดขึ้นในแต่ละปีแต่ละยุคแตกต่างกันเหมือนกับคนที่เพศปกติ หรือสภาพปกติซึ่งก็แบ่งมาเป็นอะไรครับยุค Baby Boomer ยุค Gen X ยุค Gen Y ยุค Gen Z อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในเพศสภาพเนี่ยก็จะมีทั้งยุคอะไรนะ 60 ก็คือ Baby Boomer ยุค X ยุค Gen Y แล้วก็ยุค Gen Z เหมือนกันนะครับสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตรงนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าประชากรกลุ่มความหลากหลายทางเพศ หรือที่เรียกว่า LGBT+ เนี่ยอายุ 15 ปีขึ้นนะเอากฎเกณฑ์ตรง 15 ปีขึ้นเนี่ยมีทั้งหมด 371 ล้านคนทั่วโลกโดยประมาณครับ 371 ล้านคนทั่วโลกเพราะฉะนั้นอำนาจการซื้อของ 371 ล้านคนในกลุ่มเพศสภาพทั่วโลกเนี่ยนะฮะสามารถสร้างมูลค่าการใช้จ่ายได้สูงถึง 3.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โหไม่น้อยฮะ 3.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วเขาก็แบ่งออกเป็นทั้งหมดในแต่ละทวีปและภูมิภาคเนี่ยเช่นทวีปเอเชียทวีปออสเตรเลียแล้วก็โอเชียเนียแล้วก็มีทวีปยุโรปมีทวีปอเมริกาแล้วก็ทวีปอเมริกาใต้นะครับเราอยู่เอเชียใช่ไหมเพราะเราดูเอเชียเราก็จะพบว่าในเอเชียนี่นะครับถ้าเอาจำนวนคน กลุ่มเพศสภาพที่เรียกว่า LGBTQIA+ เนี่ยอยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่เยอะที่สุดนะ 74.7 ล้านคน กำลังการจับจ่ายใช้สอยของกลุ่มเพศสภาพในจีนแผ่นดินใหญ่สัญชาติจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะฮะมี 74.7 ล้านคนเนี่ยมีสูงถึง 22.3 ล้านล้านบาทไม่น้อยเลยครับอันดับที่ 2 คืออินเดีย มีกลุ่มเพศสภาพอยู่ 64.6 ล้านคนกำลังการจับจ่ายใช้สอยเนี่ย 4.62 ล้านล้านบาท มาอันดับ 3 ครับคืออินโดนีเซียฮะและเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนด้วยสำหรับกลุ่มเพศสภาพเนี่ย 12.7 ล้านคน ใช้จ่ายก็ประมาณ 1.37 ล้านล้านบาท อันดับ 4 คือญี่ปุ่นฮะมี 7.1 ล้านคนใช้จ่ายประมาณ 9.38 ล้านล้านบาท ต่อด้วยฟิลิปปินส์นะฮะอันดับ 5 4.9 ล้านคนอำนาจการใช้จับจ่ายใช้สอย 560,000 กว่าล้านบาท อันดับที่ 7 คือเวียดนาม 4.7 ล้านคน นะกำลังการจับจ่ายใช้สอยประมาณ 315,000 ล้าน และอันดับ 8 คือประเทศไทย ประเทศไทยนี้เป็นอันดับ8ฮะถ้าหากว่าจัดอยู่ในทวีปเอเชียออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์เนี่ยนะฮะพูดง่ายคือเอเชียโอเชียเนียเนี่ย ไทยเราอยู่อันดับ 8 กำลังการจับจ่ายใช้สอยเรา 840,000 กว่าล้านบาท ถ้าจัดในอันดับอาเซียนเนี่ยเราอยู่เป็นอันดับที่4ฮะรองจากอินโดฟิลิปปินส์เวียดนามแล้วก็ประเทศไทย นะฮะนั้นในกลุ่มเพศสภาพในไทยได้มีอยู่ประมาณ3.6 ล้านนะฮะแล้วก็กำลังการจับจ่ายใช้สอยประมาณ 840,000 กว่าล้านส่วนในยุโรปเนี่ยนะครับถ้าเทียบจำนวนคนแล้วเนี่ยฝรั่งเศสจะเยอะสุดฮะ 3.6 ล้านคน ต่อไปที่อเมริกาก็แน่นอนครับเยอะที่สุดเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ สหรัฐอเมริกาครับ 17.4 ล้านคน และอเมริกาใต้เนี่ยเยอะที่สุดเลยเนี่ยนะครับจะอยู่ที่บราซิล 10.9 ล้านคน ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าในเดือนนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งเพศสภาพหรือว่า Pride อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วก็แต่ละประเภทของกลุ่มที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่เนี่ยรวมกันทั้งทั่วโลก 4 ทวีปใหญ่กับภูมิภาคและเขตเศรษฐกิจมีกำลังซื้อสูงถึง 3.9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐซึ่งแน่นอนครับ Product Service สินค้าและบริการสำหรับกลุ่มเพศสภาพนั้นย่อมจะต้องมีการปรับเปลี่ยนออกแบบและเสนอสิ่งในสิ่งที่แตกต่างซึ่งเป็นไปตามสภาพความคิดความอ่านและก็สภาพทางเพศโดย physical ที่จับต้องได้แตกต่างจากคนปกติอย่างแน่นอนนะครับสิ่งเหล่านี้เองเราก็จะเห็นว่ากลุ่มอย่างเงี้ยมีการเติบโตมากยิ่งขึ้นมีจำนวนมากขึ้นและกำลังซื้อของเขาก็ไม่ได้เป็นสองรองใครในช่วงการเติบโตกำลังซื้อ และดีไม่ดีในอนาคตอาจจะกลายเป็นกลุ่มที่ใหญ่โตมาขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าขณะนี้โลกใบนี้เรากำลังเจอลักษณะของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรรวมทั้งวัยแล้วก็ เพศกันอย่างชนิดที่ครั้งใหญ่เลย ขณะนี้เรากำลังมีจำนวนประชากรผู้สูงวัยเยอะขึ้นเรื่อยๆ นะในภาพรวมก็คงจะเป็นโลกที่ว่าโลกสูงวัยขึ้นไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนรุ่นใหม่ในกลุ่ม Gen Z ขึ้นมาทดแทนอยู่เรื่อยๆขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนเพศสภาพ LGBT นะ LGBTQIA+ เนี่ยขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นโลกนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนสมดุลของทั้งประเภทกำลังซื้อ ลักษณะธุรกิจวิธีคิด พฤติกรรมและวัฒนธรรม ซึ่งตำราทางด้านการตลาดก็จะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพอเห็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนไพรด์ก็เลยนำเอาว่านี่คือความมหัศจรรย์และความน่าสนใจของกลุ่มคนที่อยู่ในประเภทกลุ่ม Pride นะฮะซึ่งขณะนี้ถูกจับตามองว่าก็จะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ เรื่องของกำลังซื้อภาคธุรกิจกันต่อไปนะครับ